อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฟูแล่มปะทะเลสเตอร์ ณ สนามคราเวนคอตเทจเวลา 1 นาฬิกา เลสเตอร์ต่อ 0.5 -10 ผลการพบกันของทั้งสองทีม 1 ธันวาคม 2020 เลสเตอร์แพ้กับฟูแล่ม 1-2 9 มีนาคม 2019 เลสเตอร์ชนะฟูแล่ม 3-1 6 ธันวาคม 2018 ฟูแล่มเสมอกับเลสเตอร์ 1-1 10 ตุลาคม 2013 เลสเตอร์ชนะฟูแล่ม 4-3 ในศึกลีกครับ 28 สิงหาคมปี 2008 ฟูแล่มชนะเลสเตอร์ 3-2 ในศึกลีกครับ ฟอร์ม 6 นัดหลังสุดในลีก ฟูแล่มนัดเหย้า แข่ง 3 ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 2 ได้ 1 เสีย 3 นัดเยือน แข่ง 3 ชนะ 0 เสมอ 3 แพ้ 0 ได้ 3 เสีย 3 เลสเตอร์นัดเหย้า แข่ง 3 ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 ได้ 5 เสีย 3 นัดเยือน แข่ง 3 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 0 ได้ 4 เสีย 3 สภาพทีมล่าสุดของทั้งสอง สกอตต์ ปาร์เกอร์กุนซือของฟูแล่มดูจะไม่ได้ปรับอะไรมากนัก ตัวเจ็บก็ยังเป็นตัวเดิมๆ ที่จะลงเฝ้าเสา อันฟองโซ อาเรโอล่า แผงหลัง 3 ราย โอล่าไอนา โยคิมแอเดสัน และโตซิน อาดาราบิโอโย ส่วนคู่หน้าดูจะเลือกใช้อเล็กซานดรา มิโตรวิชลงยิงคู่กับอเดโมล่า ลุกแมน ส่วนเบรนแดน ร็อดเจอร์ของเลสเตอร์ซิตี้ยังมีปัญหากับเกมรุกที่แกนหลักนั้นบาดเจ็บ ส่วนนอกนั้นที่เหลือยังพร้อม ผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิลลงเฝ้าเสา เกมรับเวสลีย์โฟฟาน่ายืนเซนเตอร์คู่กับจอห์นนี่อีแวน แนวรุกมีเจมส์เมดิสัน จอมทัพทำเกม หน้าเป้าชั่วโมงนี้อาโยเซ่เปเรสจะยืนค้ำแก้ขัดไปก่อน วิเคราะห์เกม อันดับเกรดนั้นห่างกันทั้งคู่ กับฟูแล่มเองยังอยู่โซนท้ายตาราง สุ่มเสี่ยงเอามากๆกับการตกชั้น 20 นัดเล่นไปมีอยู่ 14 แต้ม 6 นัดหลังสุดทุกรายการของฟูแล่มก็ยังดูแย่เพราะไม่ชนะใครเลย ด้านเลสเตอร์ทีมเยือนมีแผ่วให้เห็น 2 นัดหลังสุดในลีกทำได้แค่เสมอกับเอเวอร์ตันและก็พ่ายลีดยูไนเต็ด เกมล่าสุดดูกระทบเห็นงานนี้ไม่ง่ายกับราคาบอลออกมาครึ่งลูกทีมเยือนบุกต่อ ดูแล้วตอนนี้เลสเตอร์ไม่มั่นใจเลยไม่น่าจะวางต่อได้ วัดรองดูหน่อยกับฟูแล่มน่าจะมีฮึด นัดนี้ขอมีแต้มหน่อยกันแล้วกัน ผลที่คาดเสมอกันไป เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับเจมี่วาร์ดี้ศูนย์หน้าคนเก่งของทีมยังฟิตไม่ทันเกมพรีเมียร์ลีกที่จะออกไปเยือนฟูแล่มที่คราเวนคอตเทจในคืนวันพุธที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ เราคาดหวังว่าเจมี่น่าจะกลับมาได้ในเร็ววันนี้ ซึ่งเป็นข่าวดีของเรา นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังไว้ ส่วนวิลเฟรด เอเดดี้เราคงจะรอเขาไม่นานนัก มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณดูจากโปรแกรมที่อัดแน่น มันเป็นเรื่องยากสำหรับนักเตะ ผมคิดว่านักเตะของผมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม กับเกมหนักอย่างต่อเนื่องที่เพิ่งผ่านพ้นไป มันแสดงเห็นว่าทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ส่วนความฟิตของพวกเขาเป็นสิ่งที่คุณต้องรับมือ เรามีอาการบาดเจ็บเพิ่มมาจากเกมวันอาทิตย์ ทิโมธี คาสตานเย่เจ็บเล็กน้อยในช่วงอบอุ่นร่างกาย ผมให้เขาได้ลองลงเล่นดู และเขาก็รู้สึกไม่ดี เราคงจะต้องรอดูการสแกน เขาจะหายไปสักพัก เช่นเดียวกับเวสลีย์ โฟฟาน่า เขาถูกเปลี่ยนตัวออกตามแท็กติกเช่นกัน และมีปัญหาบางอย่างกับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เราจะรอดูอาการของเขาในอีกหนึ่งวันข้างหน้า สำหรับเวส เขามีปัญหาที่บริเวณแผ่นหลัง เราตัดสินใจไปเมื่อ 1-2 สัปดาห์ที่แล้วว่าให้เขาได้พักจากการซ้อม เพื่อให้อาการบาดเจ็บที่แผ่นหลังทุเลาลง เขาทำงานอย่างหนักร่วมกับทีมแพทย์ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงหายจากทีมไปในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ร็อดเจอร์กล่าวทิ้งท้าย ยูริ เตเลมอง มิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมเรียกฟอร์มเก่งกลับมาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเยือนฟูแล่มวันพรุ่งนี้ เลสเตอร์ซิตี้ไม่แพ้ใครต่อเนื่อง 9 นัด ก่อนจะถูกหยุดสถิติลงด้วยการพ่ายกับลีดยูไนเต็ด 1-3 ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มันเป็นความรู้สึกที่พูดไม่ออก เราไม่มีความสุข เพราะเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ โดยเฉพาะกับเกมในบ้าน พวกเราพยายามรักษาฟอร์มการเล่นให้ดีอย่างต่อเนื่องแต่มันไม่เกิดขึ้น ดังนั้นพวกเราจึงรู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้ เรารู้ดีว่าฟอร์มการเล่นในเกมมันไม่ดีพอที่จะทำให้เราเป็นผู้ชนะ และลีดเองก็ทำได้ดีกว่าเรา มันเป็นโอกาสดีที่ในเกมกับฟูแล่มเราจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้ง ตอนนี้เราต้องมุ่งสมาธิไปที่เกมกับฟูแล่มและพยายามเก็บ 3 แต้มให้ได้ พวกเขาเอาชนะเราได้ 2-1 ในบ้านของพวกเราเอง ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะเรียกฟอร์มเก่งกลับมา และเอาชนะพวกเขาให้ได้ ตือละมองกล่าวทิ้งท้าย การย้ายทีมของนาธาเนียน ซาโลบาไปยังเลสเตอร์ซิตี้ต้องล่มกลางคัน เพราะสโมสรไม่สามารถตกลงค่าตัวได้ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าซาโลบากำลังจะย้ายไปเล่นให้กับจิ้งจอกสีน้ำเงิน หลังจากผ่านการตรวจร่างกายกับสโมสรจากพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามปัญหาสุดท้ายคือการเจรจาระหว่างวัตฟอร์ด ต้นสังกัดของนักเตะและทางเลสเตอร์ซิตี้ในเรื่องของจำนวนเงินค่าตัวที่แต่ละทีมเสนอและต้องการจ่าย ล่าสุดมีรายงานว่าซาโลบาอาจจะต้องลงเล่นในเวทีแชมเปี้ยนชิพต่อไป หลังจากเลสเตอร์ไม่สามารถจ่ายเงินในราคาที่แตนอารวาสต้องการทำให้การเจรจาไม่คืบหน้า และอาจจะไม่ทันเส้นตายการย้ายทีม วิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันถูกกฎหมายอังกฤษ ยังคงยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวไปแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แมนซิตี้เป็นเต็งหนึ่งที่ราคา 1-4 ขณะที่ลิเวอร์พูลได้เบนเดวิสและโอกซานคาบักสองกองหลังมาเสริมทัพรั้งเต็ง 2 ที่ราคา 4-1 ตามมาด้วยแมนยูอัตราต่อรอง 16-1 อัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังปิดตลาดนักเตะหน้าหนาว อันดับ 1 แมนซิตี้ 1-4 อันดับ 2 ลิเวอร์พูล 4-1 อันดับ 3 แมนยูไนเต็ด 16-1 อันดับ 4 เลสเตอร์และสเปอร์ 66-1 เท่ากัน อันดับ 6 เชลซี 100-1 อันดับ 7 แอสตันวิลล่า อาร์เซนอล และเอเวอร์ตัน 200-1 และอันดับ 10 เวสต์แฮม 250-1 เลสเตอร์ซิตี้ประกาศปล่อยคานัมไบรท์ปีกดาวรุ่งจากเลสเตอร์ซิตี้ U23 ไปร่วมทีมเชลนันไทม์ทีมในลีกทูด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล ไบรท์เป็นนักเตะตัวหลักและเป็นกัปตันจิ้งจอกชุดเล็ก โดยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำไปแล้ว 7 ประตูจากการลงสนาม 17 นัดในทุกรายการ ไบรท์ย้ายจากแบล็คเบิร์นมาร่วมทัพเลสเตอร์เมื่อตอนอายุ 17 ปี และทำผลงานได้น่าประทับใจให้กับเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่ เขาจะไปพัฒนาฝีเท้าและเพิ่มประสบการณ์กับทีมเชลแนนทาวน์ซึ่งขณะนี้อยู่ในอันดับ 4 ของตารางลีกทูซึ่งมีคิวบุกเยือนฮาโรเกตทาวน์คืนวันอังคารนี้ เอสลีแมนเลนไนท์แข้งสารพัดประโยชน์ของอาร์เซนอลย้ายไปร่วมทัพเวสต์บรอมวิชอัลเบียนด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ แมสเลนไนท์อยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ก่อนเล่นชุดใหญ่ไปแล้ว 121 นัด มีส่วนสำคัญช่วยทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพมาครองเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ต่อด้วยแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ อย่างไรก็ตามแข้งวัย 23 ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ แม้จะเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งทำให้อาร์เตต้าเลือกจะปล่อยออกจากทีมชั่วคราวเพื่อโอกาสลงสนามมากขึ้น อาร์เตต้ากล่าวว่า เขาคือนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างมาก และเราก็ภูมิใจในการทำงานหนัก และการพัฒนาของเขาที่อยู่กับเรา การตัดสินใจย้ายยืมตัวไปร่วมทัพเวสต์บรอมวิชในช่วงที่เหลือของฤดูกาลก็เพื่อสนับสนุนเขาและการเติบโตในอาชีพของเขาต่อไป เราขออวยพรให้เขาโชคดีกับช่วงเวลาที่เดอะฮอว์ธอร์น เลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก 2 นัดที่ 14 ของฤดูกาล เปิดบ้านณสนามฝึกซ้อมแห่งใหม่พ่ายให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป 1-3 ทีมเยือนกุหลาบไฟได้ประตูออกนำไปก่อนจากแจ็คเวลนาทีที่ 24 ก่อนเลสเตอร์จะมาตีเสมอได้ในครึ่งหลังจากอาลีเล็กซ์บาร์นาทีที่ 50 ทีมเยือนได้ประตูอีก 2 ประตูจากโจโนแรนนาทีที่ 74 และแบรสลีย์แดกนาทีที่ 86 ทำให้จบเกมเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 พ่ายกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป 1-3 เกมนี้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนักเตะไทยได้ลงเป็นตัวจริงแต่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง เลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 มี 15 คะแนนจาก 14 นัดจากผลงาน ชนะ 5 แพ้ 9 รั้งอันดับ 11 ของตาราง ส่วนจ่าฝูงเป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่มี 25 คะแนนจาก 13 นัด นัดต่อไปจะเปิดบ้านพบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ชุด U23 ในคืนวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้เวลา 2 นาฬิกา